ภาพที่เห็นต้องน่าเวทนาแค่ไหนทำให้เจ้าหน้าที่ซึ่งมากประสบการณ์อดหลั่งน้ำตาแห่งความเศร้าออกมาไม่ได้และน่าใจหายแค่ไหนจึงทำให้ศาลต้องเตรียมแพทย์มาคอยอยู่เคียงข้างเผื่อว่าคณะลูกขุนซึ่งเห็นรูปภาพที่เกิดเหตุจะเป็นลมหมดสติไป สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักสืบลับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับเลซีเฟล็กเชอร์ เลซีเฟล็กเชอร์เกิดที่รัฐลุยเซียนาประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 1985 หลังจากอายุได้ 10 ขวบเธอก็ย้ายตามเคลย์ผู้เป็นพ่อและชีล่าผู้เป็นแม่มาเริ่มต้นชีวิตครอบครัวอันแสนอบอุ่นและสงบในเมืองสลอเตอร์ซึ่งมีประชากรเพียง 900 กว่าคนในสายตาของคนรอบตัวเลซีเป็นเด็กสุภาพอ่อนโยนและมีมารยาทตามแบบฉบับลูกคุณหนู เธอเข้าเรียนในโรงเรียนสอนศาสนาของท้องถิ่นเพื่อนๆต่างพูดตรงกันว่าเลซีเป็นคนร่าเริงสดใสและชอบเล่นกีฬาจนได้เป็นหนึ่งในสมาชิกหลักของทีมวอลเลย์บอลโรงเรียนยิ่งไปกว่านั้นเธอยังเป็นเพื่อนคนแรกที่ช่วยให้บรรดาเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายมาสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้อย่างรวดเร็วโดยทั่วไปแล้วสำหรับเด็กสาวที่มีภูมิหลังครอบครัวดีและนิสัยใจคอดีอย่างเลซีแม้ว่าอนาคตอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายใหญ่โตแต่อย่างน้อยชีวิตของเธอก็ไม่ต้องเลวร้ายอย่างแน่นอนทว่าเมื่อเลซีอายุได้ 13 ปีบรรดาเพื่อนร่วมชั้นก็เริ่มสังเกตเห็นบางอย่างเมื่อเด็กผู้หญิงในวัยเดียวกันเริ่มสนใจอารมณ์ความรู้สึกของวัยรุ่นและเพศตรงข้ามแต่เลซียังคงสนใจเรื่องของเด็กผู้หญิงตัวน้อยอยู่เหมือนเดิมซึ่งเธอก็คงสังเกตเห็นว่าตัวเองมีหัวข้อที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆได้น้อยลงจึงค่อยๆเงียบขรึมมากขึ้นเรื่อยๆจนเริ่มรู้สึกกังวลต่อการสื่อสารกับผู้อื่นไม่นานหลังจากนั้นเลซีก็หายหน้าหายตาไปจากโรงเรียน ในขณะนั้นเธอเพิ่งเรียนจบเกรด 8 ต่อมาเคลและชีล่าพ่อแม่ของเลซีได้แจ้งกับโรงเรียนและญาติมิตรรอบตัวว่า จากการวินิจฉัยของแพทย์ลูกสาวของพวกเขามีอาการของ Asperger Syndrome ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มอาการเดียวกันกับออทิสติกทำให้ปรับตัวเข้ากับชีวิตในโรงเรียนได้ยากดังนั้นจากนี้ไปพวกเขาจะดูแลและสอนหนังสือให้ลูกสาวที่บ้านด้วยเหตุนี้เลซีจึงไม่ค่อยออกไปปรากฏตัวในที่สาธารณะและมีคนพบเห็นเธอน้อยลงเรื่อยๆจนในท้ายที่สุดชีวิตของเธอก็เหลือเพียงการไปพบกับนักบำบัดเป็นครั้งคราวและอยู่ในบ้านเท่านั้น แต่จากบันทึกการรักษาที่มีอยู่พบว่าครั้งสุดท้ายที่เลซีออกไปพบแพทย์คือในปี 2001 ขณะที่เธออายุได้ 16 ปีหลังจากนั้นสภาพจิตใจและร่างกายของเธอเป็นยังไงบ้างไม่มีใครทราบได้เพราะตั้งแต่นั้นมาเลซีก็ไม่ได้ไปหาหมอและแทบไม่ได้ออกจากบ้านอีกเลย วันหนึ่งในเดือนมิถุนายนปี 2006 ระหว่างที่หญิงคนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ละแวกใกล้เคียงกำลังเดินทางกลับบ้าน เธอเห็นหญิงสาวรูปร่างผอมแห้งคนหนึ่งกำลังเดินช้าๆ พร้อมกับยกดัมเบลเล็กๆอยู่ริมถนน เหมือนกำลังทำกายภาพฟื้นฟูร่างกาย เนื่องจากเธอไม่เคยเห็นหญิงสาวคนดังกล่าวในละแวกนี้มาก่อน จึงได้สนอกสนใจมากเป็นพิเศษ แต่ไม่นานเธอก็ต้องประหลาดใจเมื่อจำได้ว่าหญิงสาวที่กำลังทำกายภาพอยู่นั้นคือเลซี ซึ่งเคยเรียนหนังสือที่เดียวกันกับลูกชายของเธอ ในตอนนั้นเลซีน่าจะอายุได้ 21 ปีแล้ว แต่รูปร่างของเธอผอมแห้ง และมีใบหน้าที่ซีดเซียว ราวกับไม่ได้โดนแดดมาเป็นเวลานาน จนดูเหมือนเด็กวัยรุ่นอายุยังไม่ถึง 20 ปี และนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่มีคนพบเห็นเลซี หลังจากนั้นก็ดูเหมือนเธอจะเลือนหายไปจากโลกใบนี้อย่างสมบูรณ์ ในปี 2017 ขณะที่เพื่อนบ้านซึ่งสนิทสนมกับครอบครัวเฟล็กเชอร์กำลังพูดคุยกับชีล่า จู่ๆก็เอ่ยถามขึ้นมาว่า ตนเองจำได้ว่าชีล่ามีลูกสาวชื่อเลซี น่าจะไม่ได้เจอเธอมานานกว่า 10 ปีแล้ว ตอนนี้เธอแต่งงานและย้ายไปอยู่เมืองอื่นแล้วหรอ หลังจากได้ยินคำถามนี้ ชีล่าก็บอกว่าลูกสาวของตนเองไม่ได้ไปไหน เธอยังอาศัยอยู่กับพ่อแม่เหมือนเดิม เมื่อเห็นสีหน้าประหลาดใจของเพื่อนบ้าน ชีล่าก็รีบเปลี่ยนเรื่องคุยทันที เพื่อนบ้านเองก็เข้าใจว่าทุกครอบครัวย่อมมีปัญหาที่ไม่สามารถพูดกับคนนอกได้ ดังนั้นจึงไม่ได้คิดอะไรมาก 5 ปีต่อมาข่าวใหญ่ที่กำลังจะสั่นสะเทือนเมืองเล็กๆแห่งนี้ รวมถึงสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศกำลังจะเกิดขึ้น โดยในวันที่ 3 มกราคม ปี 2022 ชีล่าแม่ของเลซีได้โทรแจ้ง 911 ว่าลูกสาววัย 36 ปีของตนเองป่วยจนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน เมื่อรถฉุกเฉินเดินทางมาถึง เจ้าหน้าที่ซึ่งเห็นสภาพภายนอกของบ้าน และสนามหญ้าที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จึงคิดเอาเองว่าเจ้าของต้องเป็นคนมีฐานะ ข้างในก็ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างแน่นอน จากนั้นพวกเขาก็ได้พบกับเคลและชีล่าสองสามีภรรยาซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่ยืนรอต้อนรับอยู่หน้าประตู ก่อนจะเข้าไปข้างในเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติตามระเบียบด้วยการสอบถามสองสามีภรรยาว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้าน ทั้งสองเล่าว่าในวันที่ 1 มกราคม ปี 2022 ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ พวกเขาออกไปเที่ยวพักผ่อนกัน 2 วัน แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านในวันนี้ก็พบว่าลูกสาวไม่หายใจแล้ว หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ยินดังนั้นก็รีบเปิดประตูเข้าไปในบ้านทันที เพื่อเตรียมตรวจสอบสถานการณ์ ถ้าโชคดีบางทีอาจจะสามารถช่วยกู้ชีวิตเลซีได้ แต่วินาทีที่บานประตูเปิดออก เจ้าหน้าที่จึงได้ตระหนักถึงความเลวร้ายของสถานการณ์ เมื่อมีกลิ่นไม่พึงประสงค์พวยพุ่งออกมาจนพวกเขาต้องรีบปิดจมูก แต่ดูเหมือนกลิ่นดังกล่าวจะยังคงทะลุผ่านทางรูขุมขนบนร่างกาย จนทำให้รู้สึกหวาดหวั่นและคลื่นไส้อาเจียน ในตอนนี้หากทำตามสัญชาตญาณของคนทั่วไป คงต้องหันหลังกลับและรีบเผ่นหนีออกไปอย่างแน่นอน ทว่าด้วยความเป็นมืออาชีพของเจ้าหน้าที่ พวกเขาจึงยังคงก้าวเท้าเข้าไปภายในตัวบ้าน จนได้พบกับร่างของเลซีที่เสียชีวิตไปนานแล้ว บนโซฟาเก่าๆในห้องนั่งเล่นชั้นหนึ่ง แต่ใช้คำว่าบนโซฟามาอธิบายสถานการณ์ในตอนนั้นอาจจะไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ เพราะจะเห็นได้ว่าเลซีนั่งอยู่บนโซฟาเป็นเวลานาน จนมันยุบเป็นโพรง หนังของโซฟาและฟองน้ำด้านล่างก็เปื่อยยุ่ย จนร่างอันผายผอมของเธอจมลงไปอยู่ในร่อง ราวกับหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของโซฟา ตอนที่เลซีถูกพบ เธอสวมเพียงเสื้อยืดที่ขาดวิ่น จนแทบไม่สามารถปกปิดร่างกายได้ นอนขดตัวอยู่ในร่องของโซฟา จากการตรวจสอบเบื้องต้น เจ้าหน้าที่พบว่าร่างกายของเลซีเต็มไปด้วยบาดแผล เนื่องจากนั่งอยู่บนโซฟาเป็นเวลานานโดยไม่ได้ขยับเขยื้อน นอกจากนี้ยังมีโต๊ะเตี้ยสีดำหน้าโซฟา ซึ่งมีโลชั่นและแป้งเด็กวางอยู่อย่างระเกะระกะ น้ำหอมปรับอากาศและทิชชู่เปียกสำหรับทำความสะอาดอีกหนึ่งห่อ สิ่งเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าสามีภรรยาเฟล็กเชอร์ยังคงพยายามดูแลรักษาลูกสาวแบบง่ายๆ แต่บาดแผลบนตัวของเลซีจะใช้เพียงโลชั่นและแป้งฝุ่นรักษาให้หายได้ยังไง จากสภาพของเลซีในตอนนั้น นิติเวชที่เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุจึงสันนิษฐานว่าเด็กสาวผู้น่าสงสารรายนี้น่าจะลาโลกไปแล้วประมาณ 24-48 ชั่วโมง ซึ่งตามคำบอกเล่าของสองสามีภรรยาเฟล็กเชอร์ พวกเขาออกจากบ้านไปเที่ยวพักผ่อนเมื่อ2วันก่อน ดังนั้นจึงเป็นไปได้มากว่าเมื่อพวกเขาออกจากบ้านไป เลซีก็เสียชีวิตลง หรือไม่ก็อยู่ในสภาวะใกล้ลาโลกเต็มที ทั้งๆที่ลูกสาวตกอยู่ในสภาพวิกฤตขนาดนี้ แต่พ่อแม่ก็ยังสามารถเมินเฉยและออกไปเที่ยวกันได้อย่างมีความสุข หลังจากเลซีถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียง ดร.เอเวล บิ๊กแฮม ก็รีบชันสูตรร่างกายของเลซีอย่างละเอียดทันที เขาไม่พบร่องรอยของอาหารในท้องของเลซี มีเพียงเศษฟองน้ำจากโซฟาและสิ่งปฏิกูลของตัวเธอเอง เมื่อเห็นได้ว่าเด็กสาวต้องดิ้นรนในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตอย่างเจ็บปวดมากขนาดไหน เมื่อตระหนักถึงเรื่องนี้ ดร.เอเวลก็ร้องไห้ออกมา การทดสอบทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่าเลซีมีรอยยุงกัดทั่วร่างกาย และสารพิษจากแมลงก็ซึมลึกเข้าไปในตัวของเธอ เมื่อรวมกับผลกระทบจากภาวะขาดสารอาหารเรื้อรัง และความอดอยากเฉียบพลัน ในที่สุดเลซีก็ลาโลกนี้ไป นอกจากนั้นยังพบว่ากล้ามเนื้อก้นและต้นขาของเธอหายไปจนเกือบหมด จากข้อมูลที่มีอยู่ ดร.เอเวลสามารถระบุได้ว่าเลซีนั่งอยู่บนโซฟาตัวนั้นด้วยความทุกข์ทรมานเป็นเวลาอย่างน้อย 12 ปี ต้องเป็นพ่อแม่แบบไหนจึงจะสามารถเพิกเฉยต่อลูกแท้ๆของตัวเองที่เจ็บป่วยได้มากถึงเพียงนี้ เมื่อเผชิญกับคำถามจากแพทย์และตำรวจ สองสามีภรรยาเฟล็กเชอร์จึงอธิบายว่า เลซีลูกสาวของพวกเขาป่วยด้วยโรคหายากที่เรียกว่า Lock-in Syndrome ซึ่งทำให้เธอเป็นอัมพาตครึ่งตัว เธอรู้สึกว่าการอยู่บนโซฟาตัวนั้นสบายที่สุด ปกติแล้วเลซีจะปัสสาวะบนผ้าขนหนูที่วางอยู่ด้านข้าง เธอไม่ยอมออกห่างจากโซฟาตัวนี้เลย ตามบันทึกการรักษาในปี 2010 ครอบครัวเฟล็กเชอร์เคยติดต่อไปหาคุณหมอผู้หนึ่ง เพื่อปรึกษาว่าลูกสาวของพวกเขาอารมณ์เสีย เพราะไม่อยากลุกออกจากโซฟา ดังนั้นพวกเขาควรทำยังไงดี ในตอนนั้นคุณหมอให้การแนะนำว่าทางที่ดีที่สุดคือการพาเลซีไปโรงพยาบาลเพื่อพูดคุยกับแพทย์ แต่หลังจากโทรศัพท์สายนั้น ครอบครัวเฟล็กเชอร์ก็ไม่ได้พาลูกสาวไปพบแพทย์แต่อย่างใด และทางโรงพยาบาลเองก็ไม่ได้ตามเรื่อง เหตุการณ์จึงผ่านพ้นไป สุดท้ายสองสามีภรรยายังเสริมอีกว่า ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ลูกสาวของพวกเขาไม่เคยบ่นเรื่องความเจ็บปวดจากบาดแผลบนร่างกายแม้แต่น้อย ดังนั้นทั้งสองจึงทำได้เพียงทำตามความปรารถนาของลูกสาว โดยปล่อยให้เธออยู่บนโซฟาต่อไป อีกทั้งพวกเขาก็ไม่เคยจำกัดเสรีภาพของเลซี หากเธอรู้สึกตกอยู่ในอันตราย ก็สามารถออกไปขอความช่วยเหลือได้ทุกเมื่อ ซึ่งคำชี้แจงของสองสามีภรรยาเป็นเรื่องที่ทางตำรวจยากจะยอมรับได้ Lock-in Syndrome หรือสภาวะร่างกายอัมพาตทั้งตัว เกิดจากก้านสมองได้รับความเสียหาย เนื่องจากโรคหลอดเลือดสมอง หรือการบาดเจ็บรุนแรงอื่นๆ ส่งผลให้ผู้ป่วยไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้เลย ยกเว้นการกรอกตา จึงต้องสื่อสารกับผู้อื่นด้วยการกระพริบตา ซึ่งสภาพของเลซีแตกต่างจากผู้ป่วยโรคนี้อย่างเห็นได้ชัด แขนขาบางส่วนของเธอยังคงขยับเขยื้อนได้ ดังนั้นจึงเป็นไปได้สูงว่าเธอไม่ใช่ผู้ป่วยโรค Lock-in Syndrome สาเหตุที่ร่างกายบางส่วนของเธอเป็นอัมพาตก็เพราะการปล่อยปละละเลยและขาดความรับผิดชอบต่อเนื่องเป็นเวลานานของพ่อแม่ทำให้เลซีขาดสารอาหารจนกล้ามเนื้อลีบ เมื่อรวมกับบาดแผลทั่วร่างกาย ในที่สุดเธอจึงไม่สามารถเคลื่อนไหวและร้องขอความช่วยเหลือได้ แพทย์นิติเวชวินิจฉัยแล้วว่า แม้ว่าเลซีอาจจะมีปัญหาในการแสดงความรู้สึกเนื่องจากอาการกลุ่มออทิสติก แต่เธอยังคงมีการรับรู้ตามปกติ และยังรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดอย่างสุดขีดที่เกิดขึ้นกับร่างกาย แต่เมื่อต้องเผชิญกับความเลือดเย็นของพ่อแม่ เธอจึงทำได้เพียงฟุบตัวอยู่บนโซฟา และทนทุกข์ทรมานไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ จากสภาพของเลซี แพทย์นิติเวชจึงสรุปสาเหตุการลาโลกในแบบฟอร์มด้วยความโมโหว่า ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ในวันที่ 2 เมษายน ปี 2022 สองสามีภรรยาเฟล็กเชอร์จึงถูกจับกุม และสื่อก็เริ่มรายงานเกี่ยวกับคดีนี้ทำให้มีคนรับรู้เรื่องราวมากยิ่งขึ้น หลายคนต่างรู้สึกตกอกตกใจ เนื่องจากสองสามีภรรยาเป็นบุคคลที่ได้รับความเคารพนับถือจากสมาชิกในชุมชน พวกเขาแต่งตัวภูมิฐาน หน้าที่การงานดี มีรายได้สูง และดูอบอุ่นเข้ากับคนง่าย ไม่เพียงเท่านั้น ทั้งสองคนยังเป็นผู้ศรัทธาที่เคร่งครัด ไปนมัสการที่โบสถ์ตรงเวลาทุกสัปดาห์ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางศาสนาต่างๆ ยากที่จะจินตนาการได้ว่าคู่สามีภรรยาที่หลายคนยกย่องให้เป็นแบบอย่าง คนที่พูดถึงความเมตตาของพระเจ้าอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน จะทำเรื่องโหดร้ายเช่นนี้ในบ้านของตัวเองได้ ในเดือนต่อมาได้มีการจัดตั้งคณะลูกขุนขึ้น เพื่อตัดสินว่าควรจะตั้งข้อหาสองสามีภรรยาเฟล็กเชอร์ยังไง ทนายความฝ่ายจำเลยยืนยันว่าการจากไปของเลซีเป็นเหตุสุดวิสัย ลูกความของเขาเพียงแค่ประมาทเลินเล่อเท่านั้น อย่างไรก็ตามอัยการในคดีนี้ชี้ว่าชีล่าผู้เป็นแม่ทำงานในหน่วยงานรัฐบาลท้องถิ่น มีบทบาทสำคัญในการบังคับใช้กฎหมาย และระบบสาธารณสุข อีกทั้งยังมี connection รู้จักคนมากหน้าหลายตา หากเธอมีความตั้งใจจริง ย่อมสามารถให้การรักษาที่เหมาะสมกับลูกสาวได้ ขณะเดียวกัน เคลพ่อของเลซีก็เป็นผู้จัดการขององค์กรการกุศลในท้องถิ่นที่ไม่หวังผลกำไร เป็นคนที่มีทรัพยากรมากมายอยู่ในมือ ดังนั้นแม้ว่าทั้งคู่จะดูแลเลซีด้วยตัวเองไม่ได้ แต่พวกเขาก็ยังมีหนทางและทรัพยากรทางการเงินในการหาคนมาช่วยดูแลเลซีอย่างเหมาะสม หรืออาจจะส่งเธอไปยังศูนย์ฟื้นฟู แต่พวกเขากลับเลือกวิธีที่โหดร้ายที่สุด ด้วยการปล่อยให้ลูกสาวนั่งอยู่บนโซฟาที่เน่าเปื่อยวันแล้ววันเล่า จมอยู่ในกองสิ่งปฏิกูลของตัวเอง จนกระทั่งลาโลกนี้ไปด้วยความสิ้นหวังและความเจ็บปวด ในการพิจารณาคดี ดร.เอเวล บิกแฮม ให้การว่าเมื่อเขาไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุที่บ้านของครอบครัวเฟล็กเชอร์ เขาพบชีล่าผู้เป็นแม่ที่กำลังพยายามบีบน้ำตาอยู่ ในขณะที่เคลผู้เป็นพ่อก็ดูเฉยเมยเย็นชา จากนั้นผู้พิพากษาได้หยิบรูปถ่ายจำนวนหนึ่งออกมา และให้คณะลูกขุนได้เห็นถึงความน่าเวทนาของสถานที่เกิดเหตุ เนื่องจากภาพถ่ายเหล่านั้นน่าสังเวชเกินไป การพิจารณาคดีของศาลจึงจัดให้มีแพทย์ฉุกเฉินประจำการด้านนอกเป็นพิเศษ เพื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อคณะลูกขุนเห็นภาพเหล่านี้ พวกเขาทั้งหมดล้วนตกใจเป็นอย่างมาก บางคนถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาทันที บางคนก็ก้มหน้าก้มตาไม่กล้าหันกลับไปมองอีก บางคนก็ถามเสียงสั่นว่านี่เป็นรูปจริงหรอ หลังจากได้รับคำยืนยัน ทุกคนล้วนตกอยู่ในความเงียบงัน ต่อมามีคนเล่าความรู้สึกในตอนนั้นว่า เหมือนนาฬิกาบนผนังกำลังหยุดเดิน และเพราะรายละเอียดในภาพถ่ายเหล่านั้นน่าเวทนาเกินไป ทำให้จนถึงปัจจุบันเจ้าหน้าที่ยังคงไม่ยอมเปิดเผยภาพดังกล่าวสู่สังคมภายนอก หากคุณใช้ keyword ชื่อของเลซีเฟล็กเชอร์ไป Google หาข้อมูล จะพบรูปภาพโซฟาที่ถูกเบลอเอาไว้ กลิ่นอันน่าสะพรึงและความน่าสังเวชของสถานที่เกิดเหตุยังคงทะลุผ่านภาพออกมา จนทำให้รู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า วันนั้นหลังจากคณะลูกขุนเห็นภาพต้นฉบับในศาลแล้ว พวกเขาจะรู้สึกตกใจและหวาดกลัวมากเพียงใด ในที่สุดในวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2022 คณะลูกขุนก็ตัดสินให้ตั้งข้อหาสองสามีภรรยาเฟล็กเชอร์ โทษฐานทำร้ายคนโดยเจตนา แต่ไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน จากนั้นในวันต่อมา พวกเขาก็ใช้เงินคนละ 300,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 10.2 ล้านบาท เพื่อยื่นขอประกันตัว คดีของพวกเขาจะถูกตัดสินในปี 2023 แต่ยังไม่มีกำหนดวันที่แน่นอน หลังจากสองสามีภรรยาได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำ พวกเขายังแถลงผ่านทนายความว่า ตนเองรักเลซีซึ่งเป็นลูกสาวอย่างสุดซึ้ง และยังคงจมอยู่ในความเศร้าโศกจากการที่ต้องสูญเสียเธอไป ดังนั้นจึงไม่ยอมรับข้อกล่าวหาทั้งหมด หลายคนสันนิษฐานว่าในช่วง 2-3 ปีแรกที่เลซีล้มป่วย สองสามีภรรยาเฟล็กเชอร์น่าจะดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่า อาการของเธอกลับไม่ดีขึ้นเลย ทำให้ความอดทนและความรักของทั้งคู่ค่อยๆหมดลง ซึ่งความจริงแล้วนี่ก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจตามปกติของคนทั่วไป ในตอนนั้นทั้งสองยังสุขภาพแข็งแรง มีงานและรายได้ที่ดี พวกเขามีความสามารถมากพอที่จะจ้างคนมาดูแลเลซี หรืออาจจะส่งเธอไปยังหน่วยงานเฉพาะทาง แต่จุดที่น่ารังเกียจที่สุดของสองสามีภรรยาเฟล็กเชอร์ก็คือ แม้ว่าจะมีวิธีที่ดีกว่า แต่ด้วยความเห็นแก่ตัว พวกเขากลับเลือกที่จะเพิกเฉยต่อการดูแลลูกสาว มองข้ามความทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจของเธอ แม้แต่ตอนที่เลซีกำลังจะลาโลก พวกเขาก็ยังออกไปเที่ยวกันอย่างมีความสุข สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตราบาปที่ไม่อาจให้อภัยได้ และพวกเขาก็สมควรได้รับบทลงโทษ เอาล่ะครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวของเราในวันนี้ ทุกคนคิดว่าสองสามีภรรยาเฟล็กเชอร์ควรได้รับโทษยังไงบ้าง สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจที่ทุกคนมีให้กันเสมอมา ที่นี่คือสำนักสืบลับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ